เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอข่าวไปนะครับว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับนางภาลินีสิริบูรณวัฒน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านท่าเต่าไหตำบลปทุมเนี่ยได้ลงไปดูพื้นที่หลังจากมีชาวบ้านแจ้งมาว่ามีปลาตายเยอะนะครับอยู่แถวลำห้วยวังนองปากลำห้วยก่อนที่จะออกแม่น้ำมูลนะครับวันนี้เราจะไปตรวจสอบในเรื่องนี้ครับกับทางด้านนายนพดล ธนธรรมสถิตย์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอุบลหรือผู้อำนวยการส่วนทสจ.อุบลนะครับว่าความคืบหน้าในเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับและก็ได้มีการไปตรวจสอบแล้วหรือไม่นะครับปลาตายเป็นเพราะอะไรเราจะไปคุยกับทางด้านผอ.นพดล ธนธรรมสถิตย์อยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีครับคุณสุชัยครับสวัสดีครับอาจารย์นพรครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ท่านผอ.ครับได้ลงไปตรวจหรือยังครับบริเวณปลาตายที่ว่านี่ครับ
กรณีปลาตายที่เทศบาลตำบลปทุมใช่ไหมครับ
ครับผม
ฮัลโหลครับกรณีปลาตายที่เทศบาลตำบลปทุมใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อครับครับ ครับขอกราบเรียนนะครับว่าต้องขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนแล้วก็ทีมงานของเทศบาลตำบลปทุมนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็อนุรักษ์หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดอุบลเรานะครับ
ครับ
ในในเบื้องต้นนี้ผมก็ได้รับข่าวจากรายการคุณสุชัยนี่แหละครับเมื่อวานตอนนะครับก็ฟังข่าว
อ่า <laughs> ครับ
ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นที่ที่คำนำแซบใช่ไหมครับท่าน
เอ่อตอนแรก
<laughs> ก็เช็คข่าวไปเช็คข่าวมาก็เป็นที่ตำบลปทุมนะครับ
ครับ ตำบลปทุมครับ
แล้วก็ได้รับการประสานผมก็เลยประสานไปที่ตำบลปทุมนะครับกับ
ครับ
ผอ.กองสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมนะครับว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้างก็เลยนัดกันว่าวันนี้ตอนเช้าไปดูนะครับ
ครับ ครับ
ผลปรากฏว่า จากที่ได้รับข้อมูลนะครับ จากผอ.กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลปทุมนะครับ
ฮะ
มีปลาตายตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับ
เมื่อวันก่อนนี้ก็คือวันที่ยี่สิบ
ครับวันก่อน
ยี่สิบเจ็ด
เจ็ด
ครับพอดีฝนตกนะครับตอนเช้าฝนตกหนักเลยครับ
ครับ ครับ
ก็ วันนี้ก็เลยลงไปตรวจสอบดูก็พร้อมกับสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สิบสองนะครับซึ่งเขามีห้องแลบวิทยาศาสตร์ที่จะตรวจคุณภาพน้ำได้
อืมครับ
นะครับ ก็ไปดูแล้วนะครับก็ผลปรากฏวันนี้ก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับวันนี้ที่มองมองไม่เห็นปลาตายในน้ำแล้วครับตามภาพที่ได้ส่ง
โอ้
ส่งภาพให้ท่านสุชัยกับท่าน
ครับครับนี่ขึ้นจออยู่ตอนนี้ครับครับ
อ๋อครับผมครับผมครับก็สันนิษฐานเบื้องต้นนะครับคิดว่า
ครับ
คิดว่าน่าจะเบื้องเบื้องต้นนะครับเอ่อพอดีประกอบกับมีฝนตกนะครับคิดว่าน่าจะเกิดอาการที่ปลาเขาเอ่อเจอน้ำเย็นจากฝนนะครับแล้วก็น้ำก็ชาล้างลงมาใส่ ใส่น้ำในห้วยวังนองตัวที่จุดที่ตายนี่คือจุดที่เป็นปากห้วยวังนองนะครับ
ครับ ครับ
นะครับตรงนั้นนะครับประกอบกับที่ ปลาก็เกิดภาวะขาดออกซิเจนนะครับจากที่จากที่ฝนตกแล้วก็มี ฝุ่นมีมีความขุ่นนะครับน้ำมีความขุ่นมากขึ้น
ฝนฝนตกทำไมถึงขาดออกซิเจนครับท่านผอ.ครับ
ก็ในส่วนหนึ่งนะครับสันนิษฐานนะครับ พอฝนตกนี่น้ำมันจะเย็น
โอ
ท่านเคยได้ยิน้นะครับ น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย
โอ้ครับ
ทำให้ปลานอกน้ำนี่อันนี้ ผมขออนุญาตนิดนึงว่าอาจจะเกิดจากธรรมชาติก็คือจากฝนตกก็ได้
ครับ
น้ำเย็นจัด ฟ้ามืดครึ้ม ทำให้ไม่มีการสังเคราะห์แสงในน้ำอย่างนี้นะครับ ก็น้ำทำให้ขาดออกซิเจนได้นะครับก็ทำให้ทำให้ปลาตายได้ส่วนหนึ่งขาดออกซิเจนนะครับ
โอ้ครับครับ
เหมือนคนนี่ครับขาดอากาศหายใจ
อืมครับ
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอฝนชะล้างสิ่งสกปรกลงมานะครับ ในเขตชุมชน
ครับ
บังเอิญที่ไปตรวจสอบดูนี่มันเป็นป่าห้วยวังนองเป็นเขตชุมชนระหว่าง ชุมชนเทศบาลตำบลปทุมหมู่หกกับหมู่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงแถวๆนั้นแล้วก็มันเป็นรอยต่อระหว่างเขตเทศบาลนครด้วยนะครับ ก็
อืม
ก็จะเป็นแหล่งรองรับน้ำเสียอยู่บ้างส่วนหนึ่งนะครับ ก็คง
ครับ
ก็คงจะต้องเอ่อช่วยกันดูแลกันต่อไปนะครับสำหรับประชาชนแล้วก็เทศบาลทั้งสองแห่งนะครับ ก็คงทำให้ตาย แต่วันนี้นี่ไปดูแล้วไม่มีปลาตายครับ ก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อย
ครับ
ไม่นิ่งนอนใจนะครับเอ่อเก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจแล้ว น่าจะได้ผลประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะครับ
โอ้อย่างนั้นอาทิตย์กว่าๆรบกวนท่านผอด้วยแจ้งผลด้วยนะครับ
ประมาณห้าวันครับ
ครับอาทิตย์กว่าๆรบกวนผอท่านช่วยแจ้งผลด้วย
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้นี่คือจริงๆแล้วไม่ใช่แค่วันนี้นะครับที่ที่ทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
ได้ได้ดำเนินการอยู่จริงๆก็พยายามที่จะสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้กับเทศบาลทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดอุบลนะครับได้ช่วยกันเฝ้าระวังแล้วก็อนุรักษ์หวงแหนทั้งทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยโดยเฉพาะเรื่องน้ำเสียแล้วก็ขยะ
ครับ ตรงนี้น่าจะเกิดจากน้ำเสียหรือเปล่าครับทำไมถึงสันนิษฐานว่าเกิดจาก ออกซิเจนต่ำแต่ว่าน้ำต่ำเพราะอะไรต่ำเพราะน้ำเสียหรือเปล่าเนี่ยได้ตรวจสอบหรือเปล่าครับ
ก็ดูแล้วสีในเบื้องต้นนะครับ อันนี้พูดอย่างเป็นกลางนะครับ
ครับ
สีน้ำในส่วนของตรงบริเวณปากห้วยวังนองก็ออกจากคล้ำหน่อยนึงนะครับ อันนี้อันนี้จากที่ที่มองเห็นในในภาพถ่ายด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ส่วนน้ำที่ตรงบริเวณน้ำมูลก็เป็นน้ำขุ่นๆนะครับ อย่างที่เราเห็นกัน
ครับ
นะครับ ในในเบื้องต้นก็อย่างที่นำเรียนนะครับ ก็คือว่าก็คงได้มีการ พยายามที่จะส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้กับเทศบาลที่มีพื้นที่ตั้งอยู่แหล่งริมน้ำนะครับ ได้ช่วยกันรณรงค์ให้ชาวบ้านได้พยายามนะครับ ขอวิงวอนเลยนะครับว่า อย่าปล่อยน้ำเสีย นะครับ ก่อนที่จะล้าง ล้างจานล้างทำความสะอาดอะไรต่างๆ อย่าปล่อยน้ำเสียลงในแหล่งน้ำสาธารณะ หรือว่าถ้าจะปล่อยเนี่ยต้องมีการบำบัดในเบื้องต้นก่อนนะครับนี่
แสดงว่าปลาตายครั้งนี้อาจจะเกิดจากน้ำเสียใช่ไหมครับด้วยใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่อยากสรุปอย่างนั้นนะคุณคุณสุชัยก็อยากจะสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ
อืมครับ
ผมยังไม่อยากสรุปอย่างนั้น
ฮะ
ส่วนข้อสรุปอะไรได้ยังไงเดี๋ยวก็คงจะต้องนำเรียนท่านท่านผู้อำนวยการ
อืม
สำนักอีกทีหนึ่งแล้วก็จะ
ครับ
ก็คงจะต้อง ได้ได้นำเรียนกันต่อไปครับคุณสุชัย
ครับครับหลังจากตรวจน้ำก็จะทราบชัดเจนใช่ไหมครับว่ามาจากน้ำเสียไหมหรือยังไง
ก็ตรวจคุณภาพน้ำเขาจะตรวจทั้งกายภาพเคมีแล้วก็โลหะหนักครับ ก็น่าน่าน่าจะทราบผลได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่สันนิษฐานเบื้องต้นนี่บังเอิญมันมันเป็นช่วงที่ฝนตกหนักลงมาในคืนในเย็นตอนวันที่ยี่สิบเช้าวันที่ยี่สิบหก
ครับ
นะครับวันอังคารนะครับครับ
อืม ครับ
แล้วก็ตอนเย็นด้วยนะครับ แล้วก็ยี่สิบเจ็ดด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ฮะฮะ
ครับยี่สิบเจ็ดปลาก็เลยตายแต่นี้ก็คือว่าในเบื้องต้นนี้ก็คือปลาในวันนี้ไม่ตายเพิ่มนั่นแสดงว่านั่นแสดงว่านะครับอันนี้พูดในทางเป็นกลางนะครับ
โอเคครับ อืมอืม ครับ ครับ
แน่นอนน้ำน้ำเสียผมเชื่อว่าน่าน่าจะมีส่วนจากน้ำเสีย
ครับ
ที่ลงตรงนั้นด้วยก็คงจะต้องมีการดูแลกันต่อไปนะครับ แต่ถ้าจะว่าเกิดจากน้ำเสีย มันก็คงจะตายมาตลอดนะครับ อันนี้อันนี้พูดถึงในทางเป็นกลางนะ
อืม
คือถ้าเผื่อ
ครับ นะครับ
ถ้าเผื่อพูดจากประสบการณ์ผมที่เคยฟังกับทางด้านผู้ตรวจราชการนะฮะ
ฮะ
ครับ
มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจากตัวตัวฝนตกนี่แหละครับผม เพราะว่าอุณหภูมิและความเย็นของนี่ทำให้ปลานี่คือเกิด
อ๋อ ปลาปรับตัวไม่ทันเลยช็อกตาย
ปรับตัวไม่ทันและช็อกตายครับผม
อ่านครับครับ
อ่า
ครับเพราะถ้าที่ฟังเคยนั่งฟังผู้ตรวจราชการนี่คือพอดีจะมีหัวหน้าส่วนราชการนี่รายงานการ
ปลานอกน้ำครับ
ฮะ
ทำงานนะครับจะมีปัญหาเรื่องของปลาตายนี่ส่วนใหญ่ก็
ปลานกตาย
ก็เกิดจากการที่เปลี่ยนแปลงอากาศนี่แหละครับผม
อืมเอา
ครับผม
นะฮะ
ครับ เอาละครับท่านผอ.ครับ ต้องขอขอบพระคุณมากเลยครับท่านผอ.ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับผมก็เป็นแฟนรายการของท่านอยู่ทุกวันนะครับ
ขอบพระคุณครับ โอ้ ครับ ครับ ขอบพระคุณครับท่านผอ.นพดลครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านผอ.นพดลครับ สบายใจได้ว่าวันนี้ปลาไม่ตายเพิ่มนะฮะ
ครับ ฮะ